สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้นะครับ ปีพ.ศ. 2564 นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการลับใบมีดโกนหนวดนะครับผม ใบมีดโกนหนวดของเรานะครับ ถ้าเกิดหมดคมแล้วเราก็อย่าเพิ่งทิ้งนะครับ หลายๆท่านนะครับ อาจจะ นำมาลับกับ มือนะครับ มาฝนกับมือของเรานะครับ ก็สามารถทำให้คมขึ้นมาได้นะครับ แต่ความคมของมันนะครับ ก็จะอยู่ได้แค่แป๊บเดียวนะครับ เราโกนหนวดไปแล้ว ความคมเขาก็จะหมดไปนะครับ เรามาโกนใหม่อีกทีเราก็ต้องมาลับอีกนะครับ ผมมีวิธีที่ดีกว่านั้นนะครับ นี่เลยครับตัวช่วยของผมนะครับ เป็นกระดาษทรายนะครับ ตัวนี้เป็นกระดาษทราย เบอร์ 1000 นะครับ ตัวนี้ช่วยได้นะครับหลังจากที่ลับไปแล้วนะครับ ก็จะคมกริบแล้วก็คมนานนะครับ เดี๋ยวมาทดลองใบมีดโกนก่อนครับ เดี๋ยวมาดูที่ขนนะครับ นี่นะครับ โกนขนแขนยังไม่ขาดเลยนะครับ เพราะว่าความคมเขาไม่มีแล้วนะครับ เนี่ยครับ ขนไม่ขาดเลยครับ เห็นไหมครับ มาครับ เดี๋ยวมาทดลองลับกันเลยครับ ให้นำกระดาษทรายนะครับ มาวางที่ฝ่ามือแบบนี้ครับ นี่นะครับ แล้วเราจะนำตัวใบมีดนะครับ มาฝนตรงนี้ครับ ฝนขึ้นนะครับ ดันขึ้นครับ นี่นะครับ สังเกตตัวกระดาษทรายนะครับ ให้ใบมีดเขาสัมผัสหน้าเต็มนะครับ แบบนี้ครับ นะครับ ดันไปเลยครับ ดันขึ้นอย่างเดียวนะครับ อย่าฝนลงนะครับ เดี๋ยวเขาจะส่วนคมของใบมีดของเรานะครับ ดันขึ้นไปครับ ฝนไปสัก 10-20 ทีครับ เดี๋ยวเอาไปล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วมาทดลองโกนกันครับ เดี๋ยวทดลองโกนขนให้ดูนะครับ เหมือนเดิม นี่นะครับ ขนติดเต็มใบมีดเลยครับ เดี๋ยวเรามาทดลองโกนหนวดกันเลยนะครับ นี่ครับคมมากครับ นี่นะครับคมกริบเลยนะครับ เกลี้ยงเลย นี่นะครับเราทำเพียงแค่นี้นะครับเราก็จะได้ใบมีดโกนกลับมาคมเหมือนของใหม่นะครับก็จะประหยัดเงินเราไปได้อีก40 บาทเลยนะครับใบหนึ่งก็ตก 30-40 บาทนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับก็ปีใหม่แล้วนะครับก็ขอให้ FC ของช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับมีสุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยมั่งมีเงินทองนะครับมีความสุขตลอดทั้งปี 2565 นะครับผมก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ปีหน้าครับ